สวัสดีครับ นี่จากเพจเทอร์โบอินเตอร์ระยองนะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวชุดอินเตอร์ ทรง ถอดลิ้นผีเสื้อ ใส่ในรุ่น All New นะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ มาดูขนาดอินเตอร์กันก่อนนะครับ ขนาดอินเตอร์ได้ขนาด 18 นิ้วคูณ 12 คูณ 3 นิ้วครับชุดนี้ คือชุดนี้จะถอดลิ้นผีเสื้อ ของเดิมออกไปเลยนะครับ นี่ครับ ถอดลิ้นผีเสื้อแฝงไว้เลยครับตรงนี้ ท่อฝั่ง ID ขนาด 2.5 นิ้วครับ ลูกค้าดูงานจากทางร้านครับนี่ครับ มาติดตั้งกันหน้าร้านวันนี้เลยครับ จะมีแบรนด์โลโก้ไปให้สินค้ามีปัญหาทักแจ้งเพจได้ตลอดเลยครับ นี่ครับไม่มีติดไม่มีเบียดครับชุดนี้ แบตเตอรี่ห่าง นี่ครับลูกค้าเห็นไหมไม่ติดครับชุดนี้ ไปดูฝั่งเทอร์โบกันครับ รถรุ่นนี้จะเป็นโบ VGS ติดรถมานะครับ กองเปลือยก็ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงครับดอกเห็ด งานจากทางร้านจะเน้นรอยเชื่อม test ลมรั่วก่อนส่งงานทุกครั้งครับ รั่วซึมเคลมทุกกรณีครับ นี่ครับดูช่องนี้ครับ ไม่มีติดเลยครับ ชุดนี้ลูกค้าก็เลือกได้นะครับถ้าจะเอาฝั่งนี้เป็น ขนาดฝั่ง ID ขนาด 3 นิ้ว แจ้งมาทางเพจเราได้นะครับ ชุดนี้จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสนใจทักเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยครับ นี่ครับรถขนาดนี้ ทรงกำลังสวยเลยครับรถคันนี้ ขอบคุณครับจะทางร้านจะรีวิวชุดอินเตอร์ ลงมาทางใน YouTube บ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ